คำเตือน รายการต่อไปนี้เป็นรายการข่าวความเคลื่อนไหวในการลงทุน cryptocurrency การลงทุนใน cryptocurrency มีความเสี่ยงสูง และอาจทำให้เงินลงทุนของคุณลดลงเหลือศูนย์ได้ ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนลงทุน โปรดตรวจสอบกระดานแลกเปลี่ยน crypto ของคุณ ว่าได้รับการรองรับจากกลตของประเทศของคุณหรือไม่ หรือถ้าหากคุณเลือกเทรดกับ Global Exchange เพราะมีสินทรัพย์ดิจิตอลที่หลากหลาย คุณสามารถตรวจสอบข้อมูลเงินทุนสำรองได้ที่ coin market cap dot com ตัวอย่างเช่นทาง CoinEx Global Exchange ที่มีข้อมูลทุนสำรองของตัวกลางการแลกเปลี่ยนที่ปรากฏอยู่อันดับที่ ห้าจุดสี่ คะแนน และมีสภาพคล่องเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบ และด้วยเครื่องมือการลงทุนที่หลากหลายในสินทรัพย์ดิจิตอลมากกว่า เจ็ดร้อยยี่สิบ สินทรัพย์ทำให้ CoinEx นั้นกลายเป็น Exchange Global
กราบสวัสดีเพื่อนๆเหล่านักลงทุนและวัยรุ่น crypto ทุกท่านนะครับสบายดีพี่น้องที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่ทางฝั่งของสปป.ลาวและกราบสวัสดีเพื่อนๆสายกาวที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่ทางฝั่งของประเทศไทยเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาได้มีรายงานว่าการเดิมพันใน Terra Classic LUNC มีจำนวนถึงหนึ่งล้านล้านอย่างเป็นทางการซึ่งนับเป็นเหตุการณ์สำคัญครั้งประวัติศาสตร์ชุมชนรอคอยมาพอสมควรสำหรับความสำเร็จครั้งประวัติศาสตร์นี้หลังจากที่ทีมงานนักพัฒนาที่นำโดยทีมงานของศาสตราจารย์เอ็ดเวิร์ดคิมโดยตัวเลขเงินเดิมพันทั้งหมดของ LUNC อยู่ที่มากกว่าหนึ่งล้านล้านมูลค่าเกือบหนึ่งร้อยล้านดอลลาร์โดยมีอัตราส่วนการเดิมพันสูงเป็นประวัติการณ์ที่ สิบสี่จุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นอุปทานหมุนเวียนของ Terra Classic LUNC จึงลดลงเหลือ ห้าจุดแปด ล้านล้านของอุปทานหมุนเวียนทั้งหมด หกจุดแปดสี่ ล้านล้าน ความสนใจใน Terra Classic เพิ่มขึ้นเมื่อผู้ใช้เดิมพันในโทเค็น LUNC บนเครือข่ายมากขึ้นเพื่อรับรางวัลด้วยการอัปเกรด Parity วี สองจุดหนึ่งจุดศูนย์ ยู เอส ที ซี Repeg Block Entropy ของ เอ ไอ และการเปิดตัวใน Terra Port ดี อี เอ็กซ์ อีกครั้งทำให้ชุมชนมีความหวังมากขึ้นเกี่ยวกับการคืนชีพของอาณาจักร Terra Luna แม้ว่าการปักหลักไม่ได้หมายถึงการลบ LUNC ออกจากอุปทานหมุนเวียนตลอดไปแต่มันก็ช่วยเพิ่มราคาของ LUNC และเพิ่มความปลอดภัยของเครือข่าย Terra Classic นอกจากนี้ยังส่งเสริมให้ Terra Luna Classic และให้ความมั่นใจแก่ผู้ตรวจสอบในห่วงโซ่นอกจากนี้ทางชุมชน Terra Classic ยังเผาโทเค็น LUNC เพื่อลดอุปทานหมุนเวียนโทเค็น LUNC ทั้งหมดที่ถูกเผาโดยชุมชนมีมากกว่า หกสิบสาม พันล้านชุมชนได้เผาผลาญ LUNC มากกว่า สองพัน ล้านณวันที่ สิบ มิถุนายนโดย Binance ได้ส่ง หนึ่งจุดศูนย์สี่ LUNC ไปยังที่อยู่ในการเผาไหม้อัตราการเผาไหม้ของ LUNC ก็เพิ่มขึ้นเช่นกันในไตรมาสที่สองและในปัจจุบันตอนนี้ราคาของเหรียญ Terra Classic LUNC ที่มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่บนกระดานเทรด CoinEx ล่าสุดมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ แปดเก้าหนึ่งแปด มีศูนย์นำหน้าอยู่ สี่ ตัวต่อค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานั้นราคาได้ติดลบลงไป สามจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ในฝากฝั่งของตัว ยู เอส ที ซี เช้านี้มีการซื้อขายกันอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ หนึ่งศูนย์แปดแปดสาม ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาราคาได้ติดลบลงไปถึง สิบจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ ในฝั่งของเครื่องมือการสร้างรายได้บนกระดานเทรด CoinEx เอง ตอนนี้เหรียญ ยู เอส ที ซี ให้ผลตอบแทน เอ พี วาย หนึ่ง วันอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ และ เอ พี วาย เจ็ด วันอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เป็นกูรูสายเทคนิคมีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติมเกี่ยวกับทิศทางของเหรียญ Terra Classic LUNC และเหรียญ Terra ยู เอส ที ซี ก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนสวัสดีครับ